สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้ฟุตบอลดัตช์คัพฟุตบอลถ้วยของฮอลแลนด์ วิเคราะห์บอลแบบเจ๊เจใน OKJdum สนับสนุนโดย เที่ยงคืน 45 นาทีนะพวกแกนะอันดับ 5 อย่างทเวนเต้นะจะเปิดบ้านพบอันดับ 3 อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทเวนเต้ชนะ 1 เสมอ 4 หนักเสมอนะทีมนี้นะ ส่วนอาแจ็กซ์ชนะ 2 เสมอ 3 ก็พอกันหนีกันไม่เยอะ head to head อาแจ็คดีกว่าเล็กๆ 5 นัดล่าสุดที่เจอทเวนเต้อาแจ็คชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ทเวนเต้เกมเดียวนะจ๊ะ ตัวผู้เล่นนะทเวนเต้วันนี้ในบ้านโรบินพรอปเพอร์รามิสเซรูกี้และกองหน้าจอมเก่าอย่างริกกี้ฟานวอฟสวิงเกิลนั่นเองนะ ส่วนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมยูเดนทิมเบอร์สตีเวนเบอร์คุยส์และก็ดูซานทาดิชเป็นตัวหลักของพวกเขาคู่นี้อาแจ็คบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแกโอเคฟินเฟอร์แต่ถ้าเสมอทุกอย่างก็จบพวกแกหงายท้องร้องไห้ระงมเลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่จะเป็นเบียดของอาแจ็คมีสูงว่ะประตูเดียวเขียวเพลินนะจ๊ะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ ติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial นะ Subscribe สั่นกระดิ่งกันได้นะช่องหลัก แล้วก็ OKJdum อันนี้ช่องวิเคราะห์บอลล้วนๆก็ Subscribe สั่นกระดิ่งกันได้ เช่นเดียวกันนะ Follow กันได้ใน TikTok เจ๊ดำนะจ๊ะ Jdumofficial นั่นเองนะอย่าหายหลอดนะ เหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย